ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สาม สี่ สาม ตลอดไปส่องไลน์อัพแมนยูหากเกลเซอร์ขายทีมให้นักธุรกิจซาอุดิแมนยูไนเต็ดกลับมาตกเป็นข่าวเทคโอเวอร์อีกรอบเมื่อนักธุรกิจจากซาอุดิอาระเบียมีชื่อถูกโยงว่าสนใจซื้อผีแดงไปครอบครอง หลังเป็นเจ้าของทีมแมนยูไนเต็ดราวสองทศวรรษก่อนตระกูลเกลเซอร์จากอเมริกาถูกลือหลายหนว่าสนใจขายทีมแลกกับเงินก้อนโตแต่ถึงขณะนี้พวกเขายังเก็บรักษาทีมดังของพรีเมียร์ลีกเอาไว้แม้ไม่อาจพาทีมคว้าโทฟี่ใบโตได้มากอย่างที่ควรจะเป็นจนโดนกองเชียร์เรดอาร์มี่สาปแช่งทุกๆวันวันละสามรอบและที่สำคัญเจ้าของทีมสัญชาติอเมริกาเคยบอกปัดการทาบทามจากชีคยัสซิมอัลธานีแห่งกาตาร์ไปแล้วโดยเลือกขายหุ้นก้อนเล็ก ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้กับเซอร์จิมแรดคลิฟแทนจึงทำให้ยังไม่ชัดเจนว่าคราวนี้พวกเขายินดียกทีมให้กับมหาเศรษฐีจากตะวันออกกลางหรือไม่ อย่างไรก็ดีในกรณีที่แมนยูไนเต็ดเปลี่ยนเจ้าของจริงรูปโฉมของทีมก็น่าจะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยเนื่องจากเจ้าของใหม่ย่อมพร้อมทุ่มเงินเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่เอาใจแฟนบอลเต็มที่ และนี่คือไลน์อัพที่อาจเป็นไปได้ของแมนยูไนเต็ดหลังการเทคโอเวอร์ ผู้รักษาประตูดิโก้คอสตาแม้ผีแดงจะคว้าเซเนอร์ลัมเมนมารับบทมือหนึ่งคนใหม่แต่พวกเขาตกเป็นข่าวหมายปองมือกาวทีมชาติโปรตุเกสของสโมสรปอร์โตซึ่งยังไม่ได้ย้ายสังกัดหลังถูกลือกับแมนซิตี้เนื่องจากเรือใบสีฟ้าได้จารุจิดอนนารุมาไปเสริมทัพแทน กองหลังลิสโดมาติเนสเลนี่โยโรอุสมานดิโอมองเดแมนยูไนเต็ดกำลังรอคอยการกลับมาของมาร์ติเนสกองหลังจอมแกร่งทีมชาติอาร์เจนตินาซึ่งบาดเจ็บไปนานและแม้ซีซั่นนี้มัตไทเดลิกจะมีฟอร์มที่ดีแต่โยโรคืออนาคตของสโมสรขณะที่เซนเตอร์ฮาฟหน้าใหม่ที่จะย้ายมาทำให้แผงหลังผีแดงแข็งแกร่งกว่าที่เป็นอยู่ ได้แก่กองหลังทีมชาติไอวอรี่โคสต์ของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งเคยร่วมงานกับรูเบน อโมริมมาแล้ว กองกลางอามาเดียโล คาร์ลอส บาเลบา เอลเลียต แอนเดอร์สัน แพทริค ดอร์กูหลังพลาดได้ตัวบาเลบากองกลางทีมไบรตันเนื่องจากนกนางนวลตั้งราคาขายสุดโหดเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดยังหมายปองดาวเตะทีมชาติแคเมรูนและพร้อมทาบซื้ออีกรอบในอนาคตขณะเดียวกันแอนเดอร์สันมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษของสโมสรฟอเรสต์กำลังเนื้อหอมเช่นกันส่วนสองวิงแบ็กน่าจะไม่มีการปรับเปลี่ยนขณะที่บรูโน่ แฟร์นันด์อาจโดนปล่อยให้ย้ายทีมแลกกับเงินก้อนโตหลังสโมสรจากซาอุดิอาระเบียยังตามจีบเขาไม่เลิก กองหน้าไบรอัน เอ็มเบอโมแฮร์รี่เคนแบดลี่บาโคล่าในแดนหน้าเอมเบอโมจะยังอยู่กับทีมต่อไปเนื่องจากเขามีฟอร์มที่น่าประทับใจที่สุดในบรรดาสามหัวหอกหน้าใหม่ของทีมและที่สำคัญหากมีการเทคโอเวอร์ผีแดงไม่รีรอที่จะทุ่มเงินล่าเคนมาจากทีมบาเยิร์นอย่างแน่นอนเนื่องจากกองหน้าทีมชาติอังกฤษสามารถตอบแทนประตูให้ทีมได้ดีกว่าทั้งเบนจามินเชสโกและมาชุดคุนย่าอย่างไม่ต้องสงสัย สุดท้ายในตำแหน่งปีกอีกฝั่งผีแดงน่าจะเล็งคว้าสตาร์ทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งตกเป็นข่าวลือจ่อย้ายทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซอซื้อจริง อัปเดตกลุ่มทุน ยู เอ อี เจรจาเทคผี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจตกเป็นเป้าหมายการเทคโอเวอร์ครั้งใหม่หลังจากมีรายงานสุดช็อกจากเตอร์กีอัลชีคผู้ทรงอิทธิพลด้านกีฬาในซาอุดิอาระเบีย มีรายงานว่ากลุ่มทุนจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กำลังพิจารณายื่นข้อเสนอซื้อสโมสรจากตระกูลเกลเซอร์ ซึ่งคาดว่ามูลค่าที่เจ้าของจะยอมขายต้องไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านปอนด์ โดยกลุ่มนี้ได้เริ่มติดต่ออดีตนักเตะของยูไนเต็ดบางรายให้เข้ามามีบทบาทเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์แล้ว อย่างไรก็ตามยังไม่มีการติดต่ออย่างเป็นทางการกับเจ้าของส่วนใหญ่ของสโมสร และสถานการณ์จริงแตกต่างจากสิ่งที่อัลชีคโพสต์ไว้บนโซเชียลมีเดียเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา รายงานจาก Daily Mail เปิดเผยเรื่องนี้ช่วงเช้ามืดของวันพฤหัสบดี หลังจากอัลชีคโพสต์ข้อความว่าข่าวดีที่สุดที่ผมได้ยินวันนี้คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในขั้นตอนขั้นสูงของการขายให้กับนักลงทุนรายใหม่ ผมหวังว่าเขาจะดีกว่าเจ้าของเดิม คำกล่าวนี้มีน้ำหนักเพราะอัลชีคเป็นหัวหน้าคณะกรรมการบันเทิงแห่งชาติของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งมีหน้าที่นำกิจกรรมกีฬาระดับโลกเข้าสู่ประเทศ และมีรายงานว่าเขากำลังเจรจากับยูไนเต็ดเกี่ยวกับการนำทีมไปเล่นในช่วงริยาดซีซั่นซึ่งเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการในวันศุกร์นี้ และจะดำเนินไปจนถึงเดือนมีนาคม อย่างไรก็ดีคำพูดของอัลชีคทำให้หลายฝ่ายในสโมสรตกใจเพราะแหล่งข่าวภายในโอลด์แทรฟฟอร์ดยืนยันว่าพวกเขาไม่ทราบว่าข้อมูลของเขามาจากไหน ในความเป็นจริงแผนการของกลุ่มทุนจาก ยู เอ อี ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้น และยังไม่มีการยืนยันว่าจะพัฒนาไปถึงขั้นยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ โดยกลุ่มนี้ตั้งอยู่ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แต่บุคคลสำคัญในกลุ่มไม่ใช่ชาวซาอุดิอาระเบียหรือกาตาร์ ต่อมาในคืนวันพฤหัสบดีอัลชีคโพสต์เพิ่มเติมว่าโพสต์เมื่อวานนี้เกี่ยวกับการขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อาจเกิดขึ้นนั้นมีความหมายอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือสโมสรกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาขั้นสูงกับนักลงทุนรายใหม่ เพื่อชี้แจงผมไม่ใช่นักลงทุนและพวกเขาก็ไม่ใช่คนจากประเทศของผม ผมโพสต์ในฐานะแฟนบอลที่อยากเห็นดีลนี้เกิดขึ้น แม้มันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ตาม ทางนี้หากยูไนเต็ดเดินทางไปแข่งขันที่ซาอุดิอาระเบียในฤดูกาลนี้ เพื่อเติมเต็มช่องว่างในโปรแกรมและแก้ปัญหาทางการเงิน หลังพลาดการเล่นฟุตบอลยุโรป สโมสรอาจได้เงินราว สิบ ล้านปอนด์จากการลงเล่นริยาดซีซั่นคัพพบกับอัลนาเซอร์และอัลฮิลาลหรือประมาณครึ่งหนึ่งของจำนวนนั้น หากลงแข่งกับทีมชั้นนำของซาอุดิอาระเบียหรือทีมรวมดาราในลีก เกลเซอร์พร้อมขายแมนยูไหม สื่อเผยนักธุรกิจซาอุดิอาระเบียต้องจ่าย สองแสนล้านหากหวังซิลผีแดง แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวมีแววเปลี่ยนเจ้าของอีกรอบเนื่องจากตูกีอัลชีคถูกระบุว่ากระหายซื้อทีมดังของพรีเมียร์ลีกไปบริหาร แม้ยังไม่ชัดเจนว่าตระกูลเกลเซอร์จากอเมริกายินดีปล่อยทีมดังของสังเวียนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ดหลุดมือหรือไม่ นับจากซื้อผีแดงมาเป็นเจ้าของราวสองทศวรรษก่อนในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านปอนด์ถึงขณะนี้สโมสรดังของเมืองผู้ดีมีมูลค่าสูงขึ้นเป็น สองพัน ล้านปอนด์ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ชีคยาซิมอัลธานีแห่งกาตาร์เคยพยายามเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดมาแล้วแต่ล้มเหลวโดยตระกูลเกลเซอร์เลือกขายหุ้นก้อนเล็ก ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้กับเซอร์จิมแรดคลิฟแลกกับการรับเงิน หนึ่งจุดสองห้า พันล้านปอนด์พร้อมมอบอำนาจบริหารสโมสรให้กับเศรษฐีชาวเมืองผู้ดี กระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เซอร์แรดคลิฟประกาศสร้างสนามใหม่ขนาดความจุ หนึ่งแสน ที่นั่งให้กับทีมภายใต้งบประมาณ สองพัน ล้านปอนด์แต่ถึงขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าท่ามกลางกระแสข่าวสโมสรมีปัญหาขาดทุนทรัพย์จนนำมาซึ่งข่าวการเทคโอเวอร์ทีมของตูกีอัลชีค ต่อกรณีดังกล่าวมิลเลอร์เผยว่าตระกูลเกลเซอร์พร้อมขายแมนยูไนเต็ดหากได้รับเงินตอบแทน ห้าพัน ล้านปอนด์แต่ถึงกระนั้นยังไม่มีความชัดเจนอยู่ดีว่าเจ้าของสโมสรสัญญาแยงกี้มีแผนขายทีมจริงหรือไม่ เผยผีเซอร์ไพรส์ขายข่าวสโมสรมาได้ไงสื่อในอังกฤษต่างรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ทราบอะไรเกี่ยวกับข่าวลือจากตะวันออกกลางเรื่องการเจรจาขายสโมสรเลย เมื่อวันพุธตูกีอัลชีคผู้บริหารระดับสูงในด้านกีฬาของซาอุเปรยถึงความเป็นไปได้ที่แมนยูไนเต็ดอาจถูกเทคโอเวอร์หลังบอกว่าสโมสรมีความคืบหน้าในการเจรจาขายทีมข่าวดีที่สุดที่ผมได้ยินในวันนี้คือแมนยูไนเต็ดมีความคืบหน้าในการปิดดีลขายสโมสรให้ผู้ลงทุนรายใหม่ผมหวังว่าจะเป็นผู้ลงทุนที่ดีกว่าเจ้าของคนก่อนนะ อัลชีคโพสต์บนโซเชียลมีเดีย อย่างไรก็ตามคอมเมนต์ดังกล่าวทำให้คนในแมนยูไนเต็ดต้องเซอร์ไพรส์และคนวงในต่างไม่ทราบเลยว่าข่าวของอัลชีคมาจากทางไหน ทางนี้เซอร์จิมแรดคลิฟที่ถือหุ้นอยู่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสิทธิ์หยุดตระกูลเกลเซอร์จากการขายสโมสรหลังพวกเขาทำข้อตกลงเกี่ยวกับการบังคับซื้อขายหุ้นเอาไว้โดยข้อตกลงมีผลตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคมเป็นต้นมา นั่นหมายความว่าตระกูลเกลเซอร์อาจแอบเจรจากับผู้ซื้อลับหลังแรดคลิฟหรือสโมสรได้แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานอะไรมาเสริมว่าคำพูดของอัลชีคเป็นความจริงโพสต์ดังกล่าวของอัลชีคได้รับความสนใจมากกว่าที่ควรเพราะแมนยูไนเต็ดกำลังพูดคุยถึงการอุ่นเครื่องกับอัลนาเซอร์และอัลฮิลาลซึ่งจะทำให้พวกเขารับเงินเกือบๆสิบล้านปอนด์หรือไม่ก็เป็นการเตะเกมกระชับมิตรนัดเดียวจบ แมนยูสถิติหรูแต่ผลงานดรอปหล่นกลางตารางพรีเมียร์ลีก ผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก กำลังกลายเป็นประเด็นให้แฟนบอลและกูรูวิเคราะห์กันอย่างกว้างขวางหลังจากทีมโชว์สถิติทางตัวเลขที่ยอดเยี่ยมหลายด้านแต่ฟอร์มในสนามกลับไม่สอดคล้องส่งผลให้รั้งเพียงอันดับสิบบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกหลังผ่านไปเจ็ดนัดปีศาจแดงเก็บชัยชนะได้เพียงสามนัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปแล้วถึงสามเกมมีผลต่างประตูติดลบลบสองจากการยิงได้เก้าประตูและเสียไปสิบเอ็ดลูกสวนทางกับตัวเลขเชิงลึกที่แสดงถึงศักยภาพการเล่นในเกมรุกและการเพรสซิ่ง สถิติเด่นของแมนยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ค่าโอกาสทำประตูหรือ เอ็กซ์ จี อันดับหนึ่ง การยิงเข้ากรอบอันดับหนึ่ง เกมโต้กลับอันดับหนึ่ง จำนวนการสัมผัสบอลในเขตโทษคู่แข่งอันดับสอง การโจมตีแบบต่อเนื่องอันดับสาม การเพรสซิ่งอันดับสาม ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าแมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม สามารถสร้างโอกาสมากมายและครองเกมเหนือคู่แข่งได้หลายครั้ง แต่จุดอ่อนสำคัญอยู่ที่การจบสกอร์ ความผิดพลาดในเกมรับและความไม่สม่ำเสมอของนักเตะบางตำแหน่ง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ